เรื่อง yoyo effect ลดเท่าไหร่ก็ลดไม่ลง อายุที่เพิ่มขึ้นทำให้ลดน้ำหนักได้ยาก หรือเป็นคุณแม่หลังคลอดหรือเปล่าคะ ถ้าเกิดมีปัญหาเหล่านี้อยู่นะคะ แนะนำให้ดูคลิปนี้เลยค่ะ จิ๊บนะคะ เป็นคนที่มีประสบการณ์ตรงในการลดน้ำหนัก 14.5 กิโลได้ในวัย 35 นะคะ และที่สำคัญคือจิ๊บเป็นแม่ลูกหนึ่งค่ะ เรียกว่าน้ำหนักตัวค้างค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ตัวช่วยของจิ๊บนะคะก็คือ Calleaf นั่นเองค่ะ Calleaf นะคะเป็นอาหารเสริมลดน้ำหนักที่มีคุณหมอคิดค้นสูตรให้นะคะ โดยการรวมสารสกัดจากธรรมชาติ 100%เรียกได้ว่าปลอดภัยไร้ผลข้างเคียงนะคะ ตัวนี้ทานเข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาจะช่วยลดการดูดซึมแป้งน้ำตาลและไขมันช่วยเรื่องการขับถ่าย ช่วยกระตุ้นการทำงานของหัวใจนะคะ ให้เหมือนกับเราออกกำลังกาย คุณแม่ที่ต้องเลี้ยงลูกอยู่บ้านพนักงานออฟฟิศสามารถทานตัวนี้และลดน้ำหนักได้ด้วยค่ะ
ไม่ชอบออกกำลังกายจิ๊บคุมอาหารเองตลอดไม่ได้นะคะพอเวลาเรากิน Calleaf เราจะรู้เลยว่าแคลอรี่ที่เราเผาผลาญได้มันเยอะกว่านะคะทำให้คนขี้เกียจอย่างจิ๊บเนี่ย happy มากที่จะกิน Calleaf ต่อไปจิ๊บก็เลยตื่นมาปุ๊บเนี่ยจะทาน Calleaf ก่อนเลยนะคะ2เม็ดค่ะรอ1ชั่วโมงแล้วค่อยกินข้าวสิ่งที่ได้นะคะน้ำหนักจิ๊บลงเรื่อยๆอย่างที่บอกว่าต้นเดือนไปจากตอนต้นเดือนกับตอนนี้น้ำหนักลงไปอีก6ขีดแต่ถามว่า6ขีดเองหรอทำไมน้อยจังคือเราลดลงไป12กิโลแล้วนึกออกใช่ไหมคะน้ำหนักหลังจากนั้นมันก็จะช้าลงแต่6ขีดที่ได้เนี่ยจะเห็นได้เลยว่า1นะคะขาจิ๊บเนี่ยเล็กลงไปเยอะมากๆคือเมื่อก่อนเนี่ยถ้าจิ๊บยืนขาติดกันนี่คือยืนเท้าติดกันอยู่นะคะถ้ายืนเท้าติดกันอย่างเงี้ยขาจิ๊บไม่มีช่องลมนะคะเมื่อก่อนคือแบบเบียดเลยแล้วก็เอวเนี่ยเล็กลงไปมากๆนะคะอ่ะให้ดูเอวแบบจากด้านตรงก่อนคือเอวเนี่ยเล็กแบบลงไปเยอะมากๆเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคือเอวด้านข้างเนี่ยของเราเนี่ยก็เล็กลงบางลงแบบหมดเลยทั้งตัวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะบอกได้เลยว่า Calleaf เนี่ยเขาทำให้ไขมันเนี่ยมันหายไปทั้งตัวเลย